สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Red Boom นะครับผม วันนี้เราจะมาแจกรหัสฟรีๆ ไม่ต้องเสียตังค์ ซึ่งรหัสที่เราจะเอามาแจกก็คือเป็นรหัสนี้นะครับผม เลเวล124 โอ้ยแหลกนิด โอ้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 ย มือถือผมค้าง ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เลเวล124นะครับผม มีตัว trade 2ตัว ก็คือนักบาสหนูไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะ แล้วก็โกคูแขนกุด แล้วก็มีตัว slow เอาไว้ลง raid ได้ครับผม แล้วก็มีหนวดขาว ไม่รู้เอาทำมาทำไมไม่รู้ แล้วก็มี buff damage ครับ มีตัวหยุดเวลา มีตัวทำเงิน แล้วก็มี off เงินด้วยครับผม มีนารูโตะ off ไฟกับอันนี้ off ระเบิด แล้วก็ผมไม่รู้ทำยังไง อันเนี้ย ถ้าคนที่ได้รหัสนี้ไปก็ยินดีด้วย เพราะว่า คุณจะต้องทำ ทัตสึมากิ6ดาว หรือเปล่า แล้วแต่คุณเลย คนที่จะจบข่าว ทำเรนโกคุ6ดาว นี่ มีให้ทำนะครับผม ผมล็อกเอาไว้ มีเอสตาด้วย6ดาวได้ มีตัวเลเอ๊ะ ชื่ออะไรนะ คิริโตะ5ดาว นี่ครับผมเอาไปทำต่อได้ แล้วก็ บูมานี่ไม่แนะนำเพราะว่ามีไอจี๊บแล้ว แล้วก็มีตัวนี้ครับ เอาไปทำต่อได้ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย เอาไปทำต่อได้ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญทุกคนน่าจะเห็นตั้งนานแล้ว ไอเซน7ดาวผม แล้วก็ไอเซน7ดาวเลเวล109เอง ผมยังไม่ได้ปั้นเยอะเท่าไหร่ แต่นารูโตะเลเวล175เลยนะ ผมไม่ได้ปั้นเยอะอะ สำหรับไอเซนอะไม่ได้ปั้นเยอะ แต่ผมเอาไว้ใส่ off ลดเงิน เพราะว่ามันราคาแพงเกินไป ถ้ามันอย่างมันราคาแพงเกินไปไม่มี มันไม่มีแบบยังไงอะ เดี๋ยวนะ มี off ตัวนี้ด้วยครับ แป๊บนึง โอ้ มี off ลดเงิน off อันนี้ โอ้ยมาโอ้ off ไฟแล้วก็ off ระเบิดแล้วก็ off ซูเปอร์ ระยะ ครับผม ผมค้าง มีเพชร เอ้ย มี Stardust อยู่12ผมเอาไปซื้อเนี่ย แล้วก็เอาไป สุ่มตู้ Stardust ด้วย แล้วก็ได้กล่อง <laughs> ซื้อกล่องมา30กล่องเป็นกล่อง B แล้วก็ไปลง raid <laughs> ลงเลดกัดทำไมไม่รู้ครับผมได้หนึ่งอัน ลงเลดกัดเฉย ลงเลดกัดครับผม ให้ผมซื้อต่อให้ นี่ครับผมซื้อต่อเลย นี่ไง ผมซื้อได้แล้วนะ สำหรับกล่อง ก็มีประมาณนี้ ผมซื้อให้ เพราะว่าเพชรหมดแล้ว ซื้อไม่ได้ ซึ่ง คนที่ได้รหัสเนี้ย จะเป็นคนที่ดวงดีสุดๆ เพราะว่ามีไอเซน7ดาว ตัวเดียว แล้วก็ มีตัว slow ตัว buff damage ตัวทำตัง ตัวหยุดเวลา ตัว damage ที่โคตรจะแรง แล้วก็ตัวไอเซน7ดาวที่โคตรจะดี ดีมากๆ แล้วมีตัวเทสองตัว ตัวนักบาส กับซุปเปอร์ไซยา หรือว่าโกคูแขนขาด ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมไป เอ้ย ผมเซอร์ไพรส์ดีกว่า นั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาค้าง เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ ยังไม่ขอตัวลานะผม เดี๋ยวเขาเวิร์สองกันแป๊บนึง พาไปดูว่ามีจีกี่จี ถ้าหลุดอย่าโทษผมนะ อุ้ยคันเท้า ผมมาแล้ว โอ้ย แหลกมากๆ ผมจะพาไปดูว่า ผมจะพาไปดูนะครับผมว่า โอ้ยมันแหลกอ่ะ <laughs> มันค้าง เดี๋ยวไปดูตู้ summon ก่อน ก่อนที่เราจะอันนี้ เอ้ย เรากิน ไม่เป็นไร เรามี buff damage แล้ว มันคืออะไร ยูจิโร่เหรอ ยูจิโร่ ไม่เป็นไร เพชรเราหมด เดี๋ยวพาไปดูจีกันว่ามีจีกี่จีนะครับผม สำหรับรหัสนี้จะมีกี่จี จะมีกี่จีไปดูกัน รหัสนี้คิดว่าตึงไหมก็แล้วแต่ทุกคนเลย มา เอ้ย พระอิศวร <laughs> มีทั้งหมด 39G นะผม เอาไปต่อได้ จะซื้อเทพเงาหญิงก็ได้ แต่ว่าต้องลงเรทต่อ มีทั้งหมด300กับ39G นะผม เอาไปลงต่อได้ หาที่ลงเรทก่อน ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ก็ได้ เพื่ออะไรวะเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคอมเมนต์ เดี๋ยวผมแจกรหัสแน่นอน บาย ปิดคลิปยังไงวะ อ๋อลืม อ๋อนี่นี่